สถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ ก็จะมีบทเพลง
คุณผู้ชมคะสำหรับโครงการ9ในดวงใจนั้นก็เห็นความสำคัญถึง ความเป็นมหามงคลในวันนี้ด้วยเนื่องจากว่าคุณผู้ชมคะกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในการที่จะร่วมกันทำพิธี9ถือว่าบรรยากาศการจัดพิธีนั้นนะคะมาจากทางศูนย์ต่างๆของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยอย่างเช่นที่เชียงใหม่ค่ะจะมีการจัดกิจกรรมบริเวณหอประชุมสภากาชาดไทย
เลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 82 พรรษา 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2552 กิจกรรม 9 ในดวงใจเกิดขึ้นโดยนโยบายด้านความมั่นคงของรัฐบาลในการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจและความรัก ความสามัคคีของคนในชาติ โดยมุ่งการเสริมสร้างจิตสำนึก ให้ประสบนิกรชาวไทยทั้งปวง ตระหนัก และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 82 พรรษา 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2552 ในกิจกรรม 9 ในดวงใจดังกล่าวต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
และปวงชนชาวไทยจึงจัดกิจกรรม9ในดวงใจขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ความร่วมใจสมัครสมานสามัคคีในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ซึ่งได้ทรงแผ่พระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมอาณาประชาราษฎร์ ในสยามราชสีมาอาณาจักรให้ร่มเย็นผาสุขทั่วกัน พร้อมทั้งแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงพระวิริยะอุตสาหะประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ทั้งยังทรงเอื้ออาทรในทุกสุขของปวงชนชาวไทย ตลอดจนประชาชนในประเทศเพื่อนบ้านที่ประสบปัญหา นับตั้งแต่เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 ตราบจนปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากกว่า 3,000 โครงการ เพื่อขจัดปัญหาในการดำรงชีวิตของทวยราษฎร์ และส่งเสริม สร้างความสุขร่มเย็น ความยั่งยืนมั่นคงแก่อาณาประชาราษฎร์ในทุกภูมิภาคของประเทศปฏิบัติสู่การแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน เช่นทฤษฎีใหม่และเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งปรากฏว่าในปัจจุบันผลของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆนั้น ล้วนสัมฤทธิผลเป็นรูปธรรม ทั้งชาวไร่ ชาวนา ชาวไทยภูเขาที่ได้รับพระราชทานพระศรีรัตนตรัย สรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพไทยทุกพิมานสถาน รวมทั้งพระมหากุศลที่ทรงบำเพ็ญเป็นเอกดุล โปรดอภิบาลบำรุงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ทรงพระเจริญสมบูรณ์ด้วยพระพลานามัย ทรงพระเกษมสุขทุกสมัย ทรงไพบูลย์ด้วยพระบุญญาธิการ ทรงเจริญพระชนมายุสิริสวัสดิ์เสด็จดำรงในมหาศูนย์สมบัติสืบสถาวร พระเกียรติคุณเจิดจำรัสกระจรจบภูมิภพไตร มีพระราชประสงค์จำนงหมายสิ่งใด ขอจงสำฤทธิ์ดังพระราชหฤทัยปรารถนา ทรงแผ่พระบรมเดชานุภาพและพระบุญญาบารมีคุ้มเสียงเกล้าเหล่าประสบนิกรตราบจิรัฐิติการเทิน ในวาระอันเป็นมหามงคลนี้ ข้าพุทธเจ้าได้เชิญชวนท่านทั้งหลายที่ได้มาชุมนุมพร้อมกันณที่นี้ รวมทั้งในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ ร่วมกันขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีมหาราชา
ขอจงทรงพระเจริญค่ะ